ร้อยสี่สิบสองบาทแล้วโอ้โหไอ้เขี้ยวมันมาสวยงามพระรามไปดอกนี้ไปเอาเรื่องกับเบื้องแตกสองร้อยสามสิบบาทคุณผู้ชมครับเอาดีเออก็โตมาว่ะเฮ้ยเก้าร้อยหกสิบสี่บาทคุณผู้ชมครับขึ้นมาแบบงงงกูงงเหมือนกันขึ้นมาได้ไงโอ้โหแตกดีเหมือนกันมารีบปรับ bet ดีกว่าคุณผู้ชมครับที่สี่สิบบาทและไปต่อไม่รอคุณยันไปคุณผู้ชมครับผมแน่มาดิ เอาหน่อยเพื่อนมาต่อยี่สิบสี่บาทขบวนไปกระแทกหน้าเอาดิเพื่อนโอ้โหโอเคมาต่อสวยงามไปเพื่อนมาสี่สิบบาท เอาดีไอ้ม่วงมาต่อห้าร้อยสี่สิบบาทเอาเรื่องขึ้นมาแบบรัวๆคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาว่ะวันนี้แม่งขึ้นดีเหมือนขึ้นน้ำโอ้โหน้ำจะท่วมมาได้ขึ้นดีขนาดนี้เอาดีไม่มาโอ้โหไอ้เหี้ยเกลือยับเอาเคเจมาได้มาหกบาทไปขบวนนี้กระแทกหน้าไปต่อสิบมาต่อไปสี่บาทเอาดีสวยงามไปเพื่อนเจ็ดสิบสองบาทยังไงเอาดีเคมาต่อสวยงามพาราแปดไปเพื่อนเอาเรื่องกระเบื้องแตกไปร้อยหกสิบบาทเอาดีวายมาต่อสวยไปเพื่อนหกร้อยยี่สิบสี่บาทไปต่อมาดีเออเอมาต่อสองร้อยยี่สิบสี่บาทได้เล่นคุณผู้ชมครับเออรางวัลก็โตถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมนะเอาดีมาไว้แบบนี้ก็สวยงามไปเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเอาดีมาหน่อยมาที่เหลือมาในเขาต่อด้วยมาพาไปต่อละกันมาขึ้นยาขึ้นเย็นนักใช่ไหมกูจะปาเบดแบบใส่เดี่ยวมึงเลยมามีโอกาสแค่ยี่สิบสามรอบกูจะเหลือไม่เหลือไม่รู้แต่ขึ้นมาสี่ร้อยดอกนี้ scatter มาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อน สิบรอบแบบ bet หนึ่งร้อยบาทชื่นใจชื่นใจกูบอกเลยว่าเออยิ่งกว่าอิตาชิเอาเลยเพื่อนมาเอาดิ มาต่อร้อยห้าสิบบาทไปกระแทกหน้าไปต่อมาเพื่อนมาเอาดิที่เหลือว่าไงเอาไม่มาต่อไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับไปต่อเหมือนเดิมฮะเอาเรื่องไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยเกินโอ้โหเอาหน่อยมายังไง เออมาดิสี่บาทของโมนี่ไปเลยสามบาทมาคุณผู้ชมเออเจมต่อสวยงามไปเพื่อนดอกนี้มาโบบาซาเบ้ไปสวยงามเพื่อนเอาดิเอาดิสิมาไม่ไหลโอ้โหได้มาแปดร้อยกระตื้อเอาเรื่องเพื่อนมาสี่ร้อยแปดสิบบาทขึ้นมาแล้ววะ ไอ้เขี้ยวมันมาแล้ววายมันมากูบอกเลยเคมารอด้วยสวยเพื่อนเอาดิแตกเนาะแตกนะไม่เป็นไรดีกว่าไม่เข้าอะไรเลยเอาเรื่องไปดอกนี้มาต่อเลยมาพันห้าร้อยสิบบาทได้เล่นไปฮะดอกแรกถือว่ากำไรดีเจมจำตะลังดึงกันไปเลยกันกันเออสุดท้ายนี่โอเคได้มาสี่พันเจ็ดร้อยบาทของโบนี้ไปกระแทกหน้าไปก่อนการกดรับรางวัลแล้วไปต่อรีบไปต่อโกทยมดีกว่าเขาบอกอยู่นานเริ่มไม่ปลอดภัยปรับไปต่อที่สองร้อยบาทสูตรเร่งรัดแบบโทโบใจถึงพึ่งได้ใครใจปั้มใจใหญ่ก็จัดมาฮะลิงก์อยู่ใต้ลิงก์ปักหมุดเรียบร้อยแล้วสมเอาดีช่วยเพื่อนเอาแล้วไงหนึ่งพันสี่สิบบาทของโบนี้ไปกระแทกหน้าเออ scatter มาอีกแล้วแล้วไอ้ตัดเอ้ยเข้าออกเมื่อกี้ยังไม่ทันหายร้อนหายหนาวโอ้โหเข้ามาอีกแล้วแล้วแบบนี้สวยงามดิเพื่อนนะไปต่อไม่รอเอาเรื่องไปมาสองร้อยสี่สิบบาทได้เล่นไป เอาเรื่องว่ะเออเคมาต่อไปห้าร้อยหกสิบบาทของบอดี้เอาเรื่องสิบมาต่อช่วยไปเพื่อนมาหกสิบบาทเอาดีช่วยมาเอาดีมาเลยเจ็ดร้อยบาทมาโอ้โหเลยเจ็ดร้อยไปใช่เจ็ดร้อยโอ้โหกูบ้าบอแล้วไงเอาเรื่องไปเพื่อนเอาดีสาดไปจาดไปมาดิอุ้ยพันสี่ร้อยบาทโอ้โหนี่แหละเบ็ดหนักกูบอกแล้วแตกหนักเหมือนกัน เอาดิเพื่อนมาดิขอขอตัวงามๆมาเพื่อเจ็บสวยเพื่อนเอาเสกเป็นอะไรเสกเป็นเอมาโอ้โหละก้อยไปต่อไม่ได้ช่องมันตันเอารูมันโบเอาเรื่องมาเอาดียังไง ไม่เข้าต่อซะด้วยเลยสามรอบมาดิโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้โอ้โหเยี่ยวราดไปเลยดอกนี้เอาเรื่องยังไงเรามาดิยังไงสวยเพื่อนดอกนี้ไงแปดพันหกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแปดพันหกร้อยสี่สิบบาทรางวัลเมกะขึ้นมาแบบง่ายๆบางทีก็งงเหมือนกันในมืดก้าวไปต่อยหนึ่งดอกไอ้ตัดเอาเรื่องกูบอกมึงยังไงเล่าไอ้เหี้ยรางวัลก้อนโตมันยากตรงไหนวะเฮ้ยเบสสู้เข้าไปได้กูบอกเลยไงช่วงนี้มากับหน้าหมากันเพราะน่ารักตะมุตะมิเหลือเกินได้มาสามหมื่นหนึ่งเหี้ยเอาเรื่องกูบอกเลยมาปามไปต่อสี่ร้อยนะครับรอเหี้ยอะไรลากให้สุดเออไปสุดที่ดาวนาเมกเออมาดิเพื่อนมาเอาดีคำนำดีสารบัญดีก็มีใช้กว่าครึ่งใครอยากได้อยากได้จะดอยดังอยากรออยากรอแบบเยี่ยมาพารากอนลิงใต้ขีบเอาเองคุณผู้ชมครับไม่ได้เล่นตามคนไหนที่ไม่เล่นตามก็อย่าเล่นกันแต่ใครเล่นตามก็มาคุณผู้ชมครับเออมึงไม่เชื่อกูแต่มึงไม่เชื่อเกมแล้วกันมาดิเพื่อนเอาเรื่องไงเอาเรื่องไงมาต่อสู้ไอ้มาไม่มาต่อไอ้เวนเจริญเจริญแล้วแม่มึงเอ้ยเอาเรื่องมา scatter สามตัวไม่เข้าดอกนี้เอี้ยแล้วกูว่ายับแล้วหน้ามูมาต่อหนึ่งพันสองร้อยบาทกระแทกหน้าดอกนี้ไปเจมาต่อช่วยเพื่อนเอาดิเออเอาเรื่องไปมายังไงเนาะไม่เข้าต่อเอาดิเคมาต่อช่วยงานไปเพื่อนดอกนี้มาเอาเรื่องหน่อยเฮ้ยมึงจะไม่เข้าเลยไงเอาดิสิมาต่อช่วยงานไปเพื่อนมาดิโบบะซัมเบ้ไปเอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่เข้าต่อซะด้วยเคมาต่อช่วยงานเพื่อนสามร้อยยี่สิบบาทเอาเรื่องได้เล่นโอ้แบบยาวๆแบบทูมุกเอาเรื่องสัญญาณดีมีดีแท็กเออวันทุกคงวันทุกคอเข้าหมดเลยบอกเลยว่าเวิร์กพอยต์ยังงงเอาเรื่องมาวายมาก็ไม่ต้องถามหมอดอกนี้ไปกูบอกเลยว่าถ้าหน้าแดงมาช่วยเพื่อนเอาแล้วไงวายมาต่อข้อมางามงามไปเพื่อนสามพันสี่ร้อยบาทไม่เอาดีแบบนี้ไม่เอาดีมือสองไปเลยไอ้สัตว์เอาเรื่องกูบอกเลยขออนุญาตก๊อปคำนักคอมหน่อยละกันวันนี้กูบอกเลยเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว มาไปต่อคุณผู้ชมครับรอเฮียอะไรครับผมนะเอาเรื่องมาเพื่อนเอาที่เข็มต่อสวยไปหนึ่งหนึ่งร้อยสิบบาทได้เล่นไปเจมาที่สิบบาทของโบดี้ไปโอ้โห สุดจังวะเออ scatter ไอ้เหี้ยมาจนได้เอาเรื่องมาดอกนี้มาสิบรอบไปยาวๆแบบ professional ก็เริ่มแล้วกันแล้วไปต่อไม่รอเหมือนเดิมฮะเอาดีเจมาต่อสวยงามพระรามแปดสามร้อยยี่สิบบาทแล้ววางมาต่อสวยงามพระรามแปดโบบาไปเพื่อนเอาแล้วไง scatter ถือว่าเปิดเรื่องดีมาคูณหกแล้ววะเอาดิเคมาต่อสองพันแปดร้อยแปดสิบบาทแล้วรออะไรล่ะครับผมโอ้ยไหลไปเพื่อนคูณนะตัวคูณไหลไปเพื่อนมาไหลมาเทมาเหลือเจ็ดรอบไปเพื่อนนะยังไงเอายังไงที่เหลือไม่เข้าต่อไม่ไรเลยหกรอบมาขอให้ได้มาไม่เข้าต่อช็อตนี้เอาดีเออวางมาต่อสวยงามพระรามแปดเอาเรื่องไปวายมาก็สวยดิเพื่อนเออแบบนี้แต่ของชอบ ไหลไปนะครับผู้ชมครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทของโบนี้เอาเรื่องไปเพื่อนมาสองร้อยสิบบาทได้เล่นมาเอาดิยังไงเอาดิยังไงสวยไปเพื่อนมา สองพันสองร้อยสี่สิบบาทเอาดิไม่เข้าต่อซะด้วยเลยสองรอบมาคุณผู้ชมฮะเลยสองรอบเออเจมาไหลไปต่อมาสามพันสองร้อยบาทของโบนี่ไปสิบมาสวยโอ้โหหมื่นเจ็ดไอ้เหี้ยสุดนี่แหละของโบแบบนี้กูรอมานานเอาดิกูรอมานานมาดิรางวัลก้อนโตมาแล้วล้าวดอกนี่เอาไปซองหมื่นห้ากระแทกหน้าแบบโอ้โหเอาไอ้กระเป๋าตุงไปเลยแล้วกันเออสองพันหกสี่สิบมาเจมาต่อสวยไปดิเพื่อนห้าพันเจ็ดเอาเรื่องมา ก้อนโตแบบรัวๆไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอคุณผู้ชมครับรางวัลรวมไปก่อนแล้วกัน